สวัสดีครับพบกันเช่นเคยในรอบวันข่าวนะครับวันจันทร์ที่ 22 ตุลาคมครับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับนำพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีไหว้สาแม่ฟ้าหลวงนะครับเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จย่าปีที่ 112 ครับส่วนวันนี้นะครับจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับโดยนายกรัฐมนตรีนะครับได้ปฏิบัติภารกิจสำคัญหลายอย่างในพื้นที่ครับ ที่หน้าลานต้นตุงบนโครงการพัฒนาดอยตุงพื้นที่ทรงงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนายพงศักดิ์วังเสมอผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนำพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีไหว้สาแม่ฟ้าหลวงเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี 21 ตุลาคมครบรอบปีที่ 112 โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายกล่าวถวายราชสดุดีและถวายพานพุ่มเครื่องราชสักการะหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี จากนั้นหม่อมราชวงศ์ดิษฐนัดดาดิศกุลเลขาธิการมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์นำข้าราชบริพารที่เคยถวายการรับใช้สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีถวายสักการะและพานพุ่มเพื่อถวายความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าโดยเฉพาะชาวไทยภูเขาในถิ่นทุรกันดารในจังหวัดเชียงราย ซึ่งทุกคนต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจึงได้พร้อมใจการจัดพิธีไหว้สาแม่ฟ้าหลวงอย่างยิ่งใหญ่ขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านทุกวันที่ 21 ตุลาคมเป็นประจำทุกปี ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีในวันนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดการรณรงค์สนับสนุนพระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราชเป็นมรดกโลกที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งคณะรัฐมนตรีเสนอชื่อพระบรมธาตุเจดีย์เข้าบรรจุเป็นบัญชีมรดกโลกเบื้องต้นแล้วนอกจากนี้นายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปยังโครงการบึงขุนทะเลจังหวัดสุราษฎร์ธานีเตรียมพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและใช้เป็นแก้มลิงของเมือง ส่วนที่วิทยาลัยนานาชาติการท่องเที่ยวอำเภอเกาะสมุยมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีสถานที่จัดประชุมครม.สัญจรเริ่มคึกคัก ช่วงเย็นมีการประชุมคณะกรรมการร่วมรัฐและเอกชนหรือกรอ. 4 จังหวัดมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ภายหลังการประชุมนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาล
ซึ่งว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับการขับเคลื่อน
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงผลการประชุมว่าที่ประชุมได้อนุมัติตามข้อเสนอของภาคเอกชนในการพัฒนาพืชเศรษฐกิจในพื้นที่ภาคใต้
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพพืชเศรษฐกิจซึ่งเราคุยกันสองเรื่องคือเรื่องเกี่ยวกับปาล์มน้ำมัน แล้วก็ยางพารา เริ่มแรกอาจจะให้ทางภาคเอกชนท่านได้
ทั้งปาล์มน้ำมันและยางพารา
คุยรายละเอียดครับว่าทั้ง
โดยปาล์มน้ำมันเห็นชอบให้จัดตั้งสถาบันวิจัยเพื่อพัฒนาปาล์มน้ำมันเป็นองค์กรมหาชนเพื่อดูแลอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันของประเทศ
รัฐมนตรีอาจจะเสริมเพิ่มเติมเชิญครับ
ส่วนยางพาราอนุมัติให้พิจารณาเพิ่มสมาชิกของกลุ่มประเทศผู้ผลิตยางพาราเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพของราคายางพาราจากเดิมสมาชิกมีเพียงไทยมาเลเซียและอินโดนีเซียเตรียมเพิ่มสมาชิกให้ครบ 8 ประเทศ นอกจากนี้จะเร่งจัดตั้งสภาการยางแห่งอาเซียนในปี 2558 ก่อนที่ประเทศไทยจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน กำลังตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีจับกุมคนร้ายที่ก่อเหตุฆ่านางสาวสุรียุวดำรงชัยเจ้าหน้าที่ปกครองชำนาญงาน 5 กรมการปกครองประจำหน้าห้องจ่าจังหวัดฉะเชิงเทราเหตุเกิดเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมาบริเวณสะพานข้ามคลองคลอง 10 ถนนพหลโยธินลำลูกกาตำบลบึงทองหลางอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ได้แก่นายภาวินกงเหม็งมือปืนนายดนัยมาตราชคนขับรถโดยจับกุมได้ที่จังหวัดนครปฐม ส่วนผู้ต้องหาอีกคนยังไม่ทราบชื่อจับได้ที่จังหวัดปทุมธานีจากการสอบสวนรับสารภาพว่าหลังก่อเหตุได้หลบหนีไปนครปฐมพร้อมทั้งเปลี่ยนแปลงสีรถใหม่ล่าสุดเจ้าหน้าที่จับกุมตัวนายสมควรแก้วเขียวเจ้าหน้าที่ชำนาญการสังกัดกรมการปกครองสามีของผู้เสียชีวิตหลังสืบสวนพบว่ามีส่วนในการบงการสังหารภรรยาตัวเองส่วนสาเหตุพุ่งเป้าไปที่การขัดผลประโยชน์แรงงานต่างด้าวภายในกรมการปกครองและช่วงสายวันนี้จะมีการแถลงข่าวการจับกุมที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรและหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เปิดตัวหนังสือความจริงไม่มีสีพร้อมแจกลายเซ็นในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติโดยหนังสือเล่มนี้นายอภิสิทธิ์เขียนขึ้นจากประสบการณ์จริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ความวุ่นวายทางการเมืองตั้งแต่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีปี 2551 เหตุการณ์ล้มประชุมอาเซียนและทุบรถที่กระทรวงมหาดไทยรวมถึงการชุมนุมในปี 2553 ที่มีผู้เสียชีวิตจำนวน 91 ราย นอกจากนี้นายอภิสิทธิ์ได้ไปปาฐกถาหัวข้ออนาคตประเทศไทย 10 ปีถัดไปที่คุณอยากเห็นโดยกล่าวว่าอีก 10 ปีถามว่าตนฝันอะไรตนฝันว่าอีก 10 ปีจะไม่อยู่ในการเมืองแล้วเพราะหวังว่าได้ทำหน้าที่ของตนอย่างดีที่สุดแล้วจึงฝันจะเห็นคนรุ่นใหม่เข้ามาทำหน้าที่นี้ต่อถ้าถึงวันนั้นแล้วสิ่งที่ฝันยังไม่เกิดขึ้นคงโทษใครไม่ได้นอกจากตัวเองและอีกหลายๆคน ช่วงหน้านะครับกลับมาติดตามการเตรียมความพร้อมในการดีเบตครั้งสุดท้ายนะครับของ2ผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐและก็ปัญหาผู้ติดเชื้อ HIV ในพม่าครับ กลับมาติดตามชมรอบวันข่าวช่วงที่2นะครับช่วงนี้มาติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศครับซึ่ง2ผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐได้เตรียมความพร้อมในการดีเบตครั้งสุดท้ายนะครับแล้วก็อีกข่าวหนึ่งคือปัญหาผู้ติดเชื้อ HIV ในพม่าครับ สองผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐต่างเตรียมความพร้อมในการโต้วาทีแสดงวิสัยทัศน์ครั้งสุดท้ายที่รัฐฟลอริดาในวันพรุ่งนี้ตามเวลาท้องถิ่นตรงกับเช้าวันอังคารตามเวลาบ้านเราเป็นโอกาสที่ทั้งสองฝ่ายจะได้แสดงวิสัยทัศน์ในด้านนโยบายต่างประเทศต่อสายตาของผู้ชมทางโทรทัศน์หลายสิบล้านคนเป็นครั้งสุดท้ายหลังจากที่แต่ละฝ่ายได้รับการประเมินว่าเป็นผู้ชนะในการดีเบตที่ผ่านมากันคนละครั้ง โดยโอบามากำลังเตรียมตัวอยู่กับทีมงานที่แคมป์เดวิดในรัฐแมริแลนด์ขณะที่รอมนีย์เดินทางถึงรัฐฟลอริดาแล้วและกำลังเตรียมตัวกับทีมงานเช่นกัน การดีเบตครั้งสุดท้ายซึ่งจัดขึ้นก่อนวันเลือกตั้งเพียง15วันจะมีบ๊อบเชฟเฟอร์จากสถานีโทรทัศน์ CBS เป็นผู้ดำเนินรายการเผยว่าจะใช้เวลาในประเด็นเกี่ยวกับสถานการณ์ในตะวันออกกลางและการก่อการร้ายที่กำลังได้รับความสนใจหลังเกิดเหตุโจมตีสถานทูตสหรัฐในลิเบียจนเจ้าหน้าที่ทูตสหรัฐเสียชีวิตไป4คนและกลายเป็นประเด็นที่นายรอมนีย์หยิบยกไปโจมตีเรื่องความเป็นผู้นำของโอบามาในด้านนี้ มีรายงานว่าหลังการดีเบตโอบามาจะตระเวนหาเสียงอย่างหนักใน6รัฐได้แก่ไอโอวาโคโลราโดเนวาดาฟลอริดาเวอร์จิเนียและอิลลินอยส์ขณะที่มิตรรอมนีย์ไปหาเสียงในรัฐโคโลราโดเนวาดาและโอไฮโอ ผู้ติดเชื้อไวรัส HIV ในพม่าต้องใช้ชีวิตกันอย่างแออัดและยากลำบากภายในศูนย์ HIV ชานเมืองย่างกุ้ง ศูนย์แห่งนี้ได้รับการสนับสนุนจากพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ NLD ของนางองซานซูจี แต่ที่นี่ไม่มีทั้งแพทย์และพยาบาลมีเพียงผู้ติดเชื้อที่คอยช่วยเหลือดูแลกันและกันโดยผู้ติดเชื้อที่ยังมีร่างกายแข็งแรงดีจะเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นอกจากนี้ยังมีเด็กๆอีกหลายคนที่ติดเชื้อ HIV และต้องกลายเป็นเด็กกำพร้า ปัจจุบันพม่ามีผู้ติดเชื้อ HIV ราว 24,000 คนผู้ติดเชื้อเกือบครึ่งหนึ่งไม่สามารถเข้าถึงยารักษาโรคได้เนื่องจากร่างกายยังไม่แสดงอาการป่วยอย่างชัดเจนทำให้ผู้ป่วยเอดส์ในพม่าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากการเข้ามาที่ศูนย์ HIV แห่งนี้ ขณะที่สังคมพม่ายังคงเลือกปฏิบัติต่อผู้ป่วยเอดส์อย่างชัดเจนและระบบการสาธารณสุขก็ล้าหลังทำให้แต่ละปีมีผู้ป่วยเอดส์ในพม่าเสียชีวิตถึง 18,000 คนและพม่ายังครองอันดับต้นๆของประเทศที่ผู้ป่วยเอดส์เข้าถึงการรักษาได้ยากที่สุดซึ่งผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าพม่าจะต้องใช้เวลาปฏิรูประบบการสาธารณสุขอีกหลายปี ฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกนัดรองสุดท้ายของฤดูกาล การท่าเรือไทยเสื้อสีแสดน้ำเงินที่ต้องการคะแนนเพื่อลุ้นหนีตกชั้นเปิดบ้านพบกับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดแชมป์ฤดูกาลนี้โดยท่าเรือวางโอลอฟวัตสันลงทำเกมร่วมกับเกียรติเจริญเรืองปานและศิวกรจากขุประสาท ส่วนเมืองทองยูไนเต็ดนำทีมโดยธีรศิลป์แดงดาและเปาโลแรงเจล นาทีที่ 14 เกียรติเจริญเรืองปานยิงฟรีคิกกึ่งยิงกึ่งผ่านให้การท่าเรือไทยออกนำไปก่อน 1-0 ก่อนรักษาสกอร์ไว้จนจบครึ่งแรก ครึ่งหลังเมืองทองเปิดฉากบุกทันทีเพราะต้องการทำสถิติไม่แพ้ใครในลีกปีนี้จนนาทีที่ 60 ดานโยเซียกามายิงตีเสมอให้เมืองทองเป็น 1-1 ได้สำเร็จ จากนั้นท้ายเกมนาทีที่ 86 เป็นเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาที่มายิงประตูชัยให้เมืองทองบุกมาเอาชนะการท่าเรือไทย 2-1 มีเพิ่มเป็น 80 คะแนนยืดสถิติยังไม่แพ้ในปีนี้และยังได้ลุ้นทำแต้มสูงสุดในไทยลีกหากเก็บชัยชนะได้อีกใน 2 นัดที่เหลือ ส่วนท่าเรือมีเพียง 33 คะแนนตกชั้นไปดิวิชั่น 1 และเป็นการตกชั้นจากลีกสูงสุดเป็นครั้งแรกของสโมสรแน่นอนแล้วเนื่องจากอีกคู่ชัยนาทบุกไปชนะวัวชน 4-2 ทำให้ชัยนาทรอดตกชั้นแทนแม้จะเหลือเกมอีกทีมละ 1 นัดก็ตาม ความพ่ายแพ้ของการท่าเรือไทย FC ทำให้กลายเป็นทีมที่ 3 ที่ตกไปเล่นในดิวิชั่น 1 ตาม BBCU FC และ TTM เชียงใหม่ ส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นๆที่น่าสนใจโอสถสภาชนะอีสานยูไนเต็ด 2-1 อาร์มี่ยูไนเต็ดชนะ TOTSC 2-1 BEC เทโรศาสนะชนะพัทยายูไนเต็ด 3-1 และอินซีเพื่อนตำรวจเสมอสมุทรสงคราม FC 1-1 ปิดท้ายรอบวันข่าวคืนนี้นะครับเราจะลากันด้วยภาพความคึกคักของนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับที่เดินทางไปเที่ยวอำเภอปายครับเพื่อรับลมหนาวเข้าสู่ต้นฤดูการท่องเที่ยวครับส่งผลให้สินค้าบริเวณถนนคนเดินปายขายดีนะครับโดยเฉพาะสินค้าคลายหนาวครับหมดเวลาของรอบวันข่าววันนี้แล้วนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับเวลาประมาณเที่ยงคืนสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ